พี่เลพี่เลอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเก็บแกมีอะไร
งานเข้างานเข้าแล้วค่ะพี่
ก็คือตอนนี้นะครับผมกำลังมีโปรเจกต์ใหญ่อยู่ ก็คือการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีร่วมกับการเกษตร และส่งออกไปยังประเทศยักษ์ใหญ่ทั่วโลกนะครับ ส่วนตัวผมหวังว่าเกษตรกรจะมีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนกว่านี้ ถ้าหากใช้เทคโนโลยีนี้ครับ แต่ก็ไม่มีอะไรง่ายเลยครับ พระเจ้าชอบประทานบททดสอบมาให้เสมอ และเป็นบททดสอบที่แปลกด้วยครับ
ยังไงเหรอคะ
คุณรู้จักแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไหมครับ
เป็นการงานเข้าที่เลิศมาก ได้ออกต่างจังหวัดอีก ฉันว่าเที่ยวฉ่ำแน่งานนี้
อยากไปบ้างอ่ะ
แต่พี่จะเที่ยวฉ่ำไม่สนลูกใครไม่ได้นะคะแถมงานเนี้ยหนูขายเองเลยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ที่แกวิ่งมาบอกฉันเนี่ย แกขายงานเองตั้งเมื่อไหร่จ๊ะ หึ
นั่นสิครับ แต่เราจะไปกันอีกเมื่อไหร่ครับ
ก็รอสรุปลูกค้าว่าจะอะไรยังไงสนใจอะไรบ้าง จะได้ go inter แน่งานเนี้ย ฉ่ำ
งานเข้า งานเข้า
เดี๋ยวต้องกลับไปเตรียมตัวโปรเจกต์เพราะว่าเราจะได้เตรียมตัวไป
สวัสดีครับ
แล้วก็เอกสาร
3 ล้าน 3 ล้านเลยเหรอพี่ เฮ้ย แล้วผมไม่ถูกหวยได้ไงพี่ ครับครับพี่ รับครับพี่ รับครับครับครับ แล้วผมต้องเสียภาษีเท่าไหร่อะพี่
ฉันงงว่า ยังไม่ได้คุยงานไม่เสร็จเลย
ไปไหนแล้วอะ
บอสครับ พอจะมีเงินให้ผมยืมไหมครับบอส
คุณโอ๊ตนี่เพิ่งต้นเดือนเงินคุณหมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมดหรอกครับบอส คือ พอดีผมมีเรื่องต้องใช้เงินนะครับบอสนะ ผมขอยืมสัก100,000เองครับบอส เดี๋ยวอีก2 วันผมคืนบอสให้200,000เลยครับ
ดอกเบี้ยอะไรจะแพงขนาดนั้น
ก็คือ ก็ผมถูกหวยครับบอส แล้วเขาบอกว่าผมต้องจ่ายภาษี 135,000 บาท จ่ายภายใน1 ชั่วโมงนะครับ เขาจะลดให้เหลือ 100,000 บาทครับบอส
คุณโอ๊ตคุณถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วทำไมคุณไม่ไปขึ้นเงิน แล้วก็หักจากส่วนของเงินนั้น
มันจะขึ้นได้ยังไงล่ะครับบอส ผมต้องจ่ายภาษีก่อนทำไมอย่างนั้นน่ะเขาโอนสิทธิ์ให้คนอื่นนะครับ
คุณโอ๊ต ตอนนี้คุณกำลังถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกอยู่นะ
โอ้โหถูกหลอกอะไรบอสเขาโทรมาบอกผมเนี่ยว่าผมมาถูกรางวัลที่1 3 ล้าน จะหลอกได้ยังไง
คุณตั้งสติก่อนคุณโอ๊ตแล้วคุณฟังผมนะ คุณถูกรางวัลจากที่ไหน
ไม่รู้อะครับบอส แล้วเขาโทรมาหาผม เขาบอกว่าผมเป็นผู้โชคดี ถูกเงินรางวัลที่หนึ่งได้3 ล้าน ได้จากการสุ่มเบอร์อะครับ
อย่าหลงเชื่อกลโกงของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มันจะนำของรางวัลแบบนี้ มาแลก เพื่อให้เราจ่ายเงินเพื่อให้ได้รับของรางวัลแบบนี้ คุณฟังนะในโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆมีแต่คุณจะเสียเงินฟรีๆให้กับมัน ถ้าคุณเจออะไรแบบนี้อีก คุณอย่าโดนหลอกไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเป็นเหยื่อ ที่จะจ่ายเงินให้มันเป็นรายต่อไป ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับ
อืม นิดนึงไม่ได้ครับบอส
ไม่ได้
ครับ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  เข้าใจแล้วครับบอส
พี่เลครับ พอจะมีเงินสัก100,000ให้ผมยืมไหมครับ
นั่งนี่เลย นั่งเลย
เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่เห็นมีอะไรแปลกเลยนี่คะ
คุณว่าไม่แปลกเหรอ
คะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ถ้าคุณว่าไม่แปลก คุณอาจจะแปลก เพราะถ้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เกิดขึ้นกับเราโดยตรง เราก็อาจจะเลี่ยงได้ แต่ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าถ้าหากเกิดขึ้นกับคนอื่นก็อาจจะส่งผลกระทบทางตรงหรือทางอ้อมกับคุณก็ได้
อืมค่ะ ยังไงคะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์เดี๋ยวนี้เยอะมาก มาลูกไม้ใหม่ๆขนาดเราอะอยู่ในวงการโซเชียลอะ ยังตามแทบไม่ทันเลยแล้วพวกแกคิดดูนะชาวบ้านที่เขาหาเช้ากินค่ำอะเขาจะทำยังไง
จริงพี่ไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวก
หยุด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 แกไม่ต้องพูดหยุดพูดหยุด
นี่เกือบเป็นรายแรกของออฟฟิศแล้วนะที่เล่นจริงจ่ายจริงอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสิ่งแรกที่แกต้องมีเลยนะสติค่ะแกต้องมีสติ เข้าใจ สติ
นายขอปรึกษาอะไรหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ได้ได้
พี่ไม่ต้องไป คือยังไง
ปรึกษาอะไรวะ
เรื่องงานหรือเปล่า หัวหน้าอยู่นี่นะ
คอลเซ็นเตอร์ไงต่อนะพี่
พอฉันไม่อยากพูดปวดหัว
เฮ้ยนายใกล้เสร็จยังวะ
เหลือแค่ port อ่ะเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
งั้นเดี๋ยวโอ๊ตเอาไปตัดต่อใช่ปะ
ใช่แล้วครับคนสวย ว่าแต่วันนี้เราไปกินอะไรกันดีครับ
เออ นั่นดิ เห็นพี่ดิวก็ชวนๆอยู่อะ
อะไร ไปกันเลยพอดีเรามีธุระ อีกอย่างกว่าพอร์ตจะเสร็จ ถ้างั้นเดี๋ยวหลังเที่ยงเราส่งให้นะ เดี๋ยวเราไปก่อนนะ
เอ้า ไอ้นี่ อยู่ก็มีธุระ
นั่นดิ
ไปเถอะหน่อยนะเดี๋ยวชวนเจไปด้วย
ไปเดี๋ยวโทรตามพี่ดิวก่อน มือถือ
ตามทำไม ไปสองคนก็ได้
ไม่
ช่วงเนี้ยเนเน่แปลกๆปะชวนไปกินข้าวก็ไม่ยอมไปกิน
จริงนั่นดิเห็นคุกอยู่แต่กับนายอะ
หรือว่า
หรือว่า
สองคนนั้นติดการพนันแน่ๆ
เฮ้ย
มีใช่และหน่อยจะเอาเวลาไหนไปเล่นเราโอ้
นั่นสิมีความลับอะไรก็ว่าไปอย่างใช่ป่ะ
หรือว่า
หรือว่า
สองคนนั้นแอบไปช้อปปิ้งแน่นอน
ถึงว่าทำไมไม่ชวนผมเลยเนี่ย
ใช่ปะ
ใช่เลยหน่อยใช่เลยถูกต้องเลยช่วงนี้มีโปรอยู่โอ้ยสองคนนี้เนี่ยไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรของคุณหน่อยครับเนี่ย สมองนี่ไม่สอดคล้องกับหน้าตานะครับ
ไม่ใช่หรอ
จะไปใช่ได้ยังไงแล้ว
ว่าแต่เมื่อกี้ด่าปะเนี่ย
ผมเคลิ้มด่าอะไรไม่ได้ด่า
เพื่อนกันนะ เพื่อนกันไม่ด่ากัน
สรุปเป็นยังไงบ้าง
เรียบร้อยแล้วครับบอสผมแก้ตามที่ลูกค้า complain มาเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ดีละ โชคดีนะที่ยังไม่เสียหายอะไร
ค่ะหนูขอโทษจริงๆค่ะพี่เล
ดีนะครั้งนี้ลูกค้าไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แต่ครั้งหน้าต้องระวังตัวกว่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนายเขาเถอะ
ขอบคุณนายนะที่ช่วย
ไม่เป็นไรครับเนเน่
บอสว่าไงบ้าง
พี่ดิว
เคลียร์ได้โอเคแล้วใช่ไหมล่ะ
ได้แล้วค่ะพี่
โอเคก็ดีแล้วที่หลังอะมีอะไรก็บอกกันนะทีมเดียวกันเราจะได้ช่วยเหลือกัน
ค่ะพี่
ดี
ขอบคุณครับพี่นิว
อ๋อเรื่องที่แท้จริงก็เป็นแบบนี้
มีอะไรก็น่าจะบอกกันหน่อยเนาะทีมเดียวกันอะเราไม่มีทางคิดเป็นอื่นอยู่แล้วปะ
เดี๋ยวนะหน่อยเดี๋ยวนะหน่อย
คุณนะคนแรกเลยครับหน่อย
จริง
แล้วเป็นอะไร
ติดพนันค่ะพี่ดิว
แล้วไป นึกว่าเป็นแฟนกัน หรือว่าโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกล่ะ หน่อย แกก็ระวังนะ ไม่ใช่โดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาหลอกอีกคนล่ะ
อย่างหนูไม่มีทางโดนหลอกอยู่แล้วค่ะพี่ดิว
รู้ทัน
เปล่าค่ะ ไม่มีให้หลอก
อย่างผมอ่ะ ไม่โดนหลอกแน่นอนครับ
แกคนแรกเลย ถ้าเงินในบัญชีมีเป็นแสนนะ ฉันว่าป่านนี้หมดบัญชีไปแล้ว
จริง นั่งเงียบๆไปเหอะกินขนมไปอุ้ยเข้าตัวเองชัดๆ
โดนหลอก
พี่เล พี่เลพี่ พี่เลอยู่ไหนอะพี่
เดี๋ยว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 แกอะไรอีก
งานเข้าแล้วพี่
อะไร
งานเข้าอีกแล้ว
เดี๋ยวค่อยๆเล่าใจเย็นใจเย็น
คือตอนนี้พี่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันไปหลอกพวกชาวบ้านให้ลงทุนช่วงอุทกภัยอะพี่ เสียเงินกันไปหลายแสนเลย
แต่ว่าจะหน่อยอ่ะเป็นอะไรอ่ะเห็นเศร้ามาหลายวันแล้วนะ
สงสารชาวบ้านเหรอหน่อย
สงสารอ่ะ
คุณพลครับ สินค้าเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านมาเพิ่มนะครับ ตามที่ผมแจ้งมา